พี่หญิงจะทำอะไรลูก สวัสดีค่ะ มาต่อกันในคลิปนะคะ ว่าไงว่าไง สวัสดีค่ะ อืม ลิระวัง ลิระวังรถนะ ดูรถด้วย อืม อยู่ในรถแล้วร้องดีใจเห็นรถพี่มาแล้วลงมาเป็นไงฮะ
อิงอิงเหรอ
<laughs> เย่ไปนะกำลังไลฟ์สดนะคะอยู่ข้างรถ อืม
อันนี้ใช่บักแงวไหม
อือฮะ ลิจ้าสวยเร็ว กินกินกิน
สำหรับท่านที่สงสัยนะคะว่าป่ากล้วยหมายถึงอะไรนี่นะคะป่ากล้วยของเรา
ปากกล้วย
เอาก็มาใส่ชุดทหาร
<laughs>
แม่จำก็กล้วย ส่งทหารมาแล้วเนี่ยส่งทหาร ไปแลกกับก็กล้วยเนี่ย ไป แม่จำก็กล้วย อันนี้จะไปอยู่ใกล้ต้นกล้วยนะลูก
อลิจ้าสวยพ่อเอกเร็ว
ไหนสิ เอก
พ่อเอกเออจ้าสวยเร็ว
เพิ่นอันเอกว่าอัน
ไหน
เพิ่นเป็นผู้ชาย
<laughs> จ้าสวยก่อนเร็วจ้าสวยเร็ว สวัสดีค่ะเร็วๆสวัสดีค่ะ <laughs> จำได้ไหม
ไม่มีรักแบบนี้หรอก ป๊าป๊า
ไอ้ผมเข่าปาก ดูดูรถมารถมา รถคันใหญ่เลยหลบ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 
เอาไปหลบกับพี่อิงแล้ว
อืม
ไม่ใส่ชุดทหารมา ขาเพื่อด้วย
<laughs>
ฮะ ผมมากระใส่ชุดทหารมาเป็นปลากล้วย
นี่ นี่ อันนี้ไม่เอารองเท้าไม่จะเปื้อน
โอ้ยแต่ละมาชูดแต่นอก
อะไรนะพี่หมอ
ตากแดดตาก
ชีวิตพี่ไม่เคยทำงานตากแดด
เออแต่คุณพ่อคุณแม่ต้องโกรธแน่เลย
เออ
ต้องโกรธแน่เลย
<laughs>
เพิ่นกับลูกกันนั่นเจ็บปยาน้ำมือเนาะ
เนอะ
อันนี้หนีจากบ้านไม่เห็นซื้อได้
อืมอันนี้แอบหนีออกมาเหรอคะไม่งั้นไม่ได้ใช้ชีวิตเนาะ
หนีจากวังมาหนีจากวังมา
ไปเถอะคนดี
ว่างว่างขนาด ถ้าได้อยากขายชา
ระวังนะ
ไม่งั้นไม่ได้ใช้ชีวิตเนาะ
อย่าไปอลิส สวัสดีค่ะ อลิสจ้าสวยหน่อย
ครับ
ค่ะ
เผลอแป๊บเดียว
<laughs>
เป็นหนุ่มแล้วแทนพ่อมันได้แล้ว
หนูเป็นผู้หญิงค่ะ <laughs> หนูไม่ได้โตเป็นหนุ่ม หนูโตเป็นสาว
ว่ามันสิแม่นอีหลีบ่แม่
ป้า
คือลูกข่อยก็เลยจะเป็นกระเทยอีหลีโอ้ กระเทยคือพอมันว่า
<laughs> หนูจะเป็นกระเทยเอาใช่ไหมลูก
พี่มอส โตขึ้นเป็นกระเทยเหมือนพ่อเลย
เพื่อนเพื่อนลูก
อลิไม่เล่นลูกมันเปื้อน เออ เอาเช็ดเสือพร้อม ไม่เอาไม่เอาอลิมันเปื้อนมากเลยลูก เห็นไหมมันเปื้อนมากเลย อืม วันนี้เราอยู่ตลาดฉลองกรุงนะคะข้างปั๊มคาเทคลาดกระบัง อืม
ถ้าจะไปกินข้าวก่อน
ว่าไงว่าไง อืม
นี่ไปแล้วค่ะ
เอา <laughs> หน่อยหน่อย หน่อยหน่อยๆนี่ก็อยากไปทายนำ
เอ้า ไอ้จังไหนแบบนี้ลงยังไงทีนี้น่ะ อลิสอลิสลงยังไง อลิส เราลงยังไง
เอา
เอาลงไม่เป็นน่ะ
เอาเอาอยู่ท้ายกับเราเร็วจ้าเปิดจะไปกินเขา
พ่อขับไปทางไหนเอาลงยังไง
ชำนาญปลากล้วย
อลิสลงได้ไหม
คือคำหัวเลยคือลูก ฮะ
ป้าพาไปแลกตามป้ากล้วยทำยังไงดีทีนี้โอ้ยลงยังไงทีนี้โอ้ยตกแล้วเนาะ
ให้ใหม่ด้วยของเจ้า
ป้าอยู่ว่า
เดี๋ยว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 
<laughs>
กันเมื่อคืนมาเลยพ่อลูก
ลงแล้ว
ลงแล้ว เก่งมาก เก่งมาก
อ๋อนมนมนม โอ้สวยมากเลย
หันหลังเอาไป
อลิระวังนะ เอาลูกมา
เอาลงสิ
เอาลูกมา มานี่เร็ว เอา ลุกขึ้น
ปัดมือ
ลุกขึ้นเร็ว ไม่เป็นไรลูก มา มาเช็ดมือ ปัดมือออก ปัดมือออก โอเค
เอามาให้ลูกนี่
พ่อทิชชู่เปียกให้หน่อยได้ไหมอลิมานี่เร็ว มาเช็ดมือก่อนเร็วลูกมา
อะไรมันดึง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 
ไหนเจ็บไหมแม่ดูหน่อย ไหนเจ็บไหมคะ โอ้เจ็บมาก เจ็บมากเลยเหรอ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวไปเอาทิชชู่เอาทิชชู่กับพ่อเร็ว อ่ะ ขอบคุณค่ะเร็ว
เอามือมา
อ่ะ ใช่ไหม
เจ็บไหม
อืม
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่
ไม่เล่นนะลูกไม่เล่นของพี่นะ อืม <laughs>
อ๋อโอเค
อลิสมานี่ ฮะ อะไร หนูอัดคลิป โอ้อลิสมานี่เร็วรถมาแล้วรถมาแล้ว รถมาแล้ว อ๋อรถมาแล้ว
มาแล้วรถมาแล้ว
ไปค่ะคลิปนี้หนูฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าด้วยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ไม่มา